ถ้าคุณเคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับค่าทางด่วนที่สูงถึงขี้ผึ้งและอยากให้มีทางเลือกที่คุ้มค่ามากขึ้น ข่าวนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอย การทางพิเศษแห่งประเทศไทย กทพ.กำลังมีแผนลดค่าทางด่วนเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชน แต่นี่คือส่วนที่น่าสนใจ พวกเขายังมีโครงการพิเศษเพื่อดึงดูดคนให้ใช้บริการ อีซี่พาส ซึ่งอาจจะทำให้คุณได้รับส่วนลดค่าผ่านทางสูงสุดถึง 50% ในวันพิเศษ แต่ที่น่าทึ่งคือในอนาคตค่าผ่านทางอาจจะลดลงเหลือเพียง 50 บาทตลอดสายในเส้นทางบางส่วน และนี่คือส่วนที่คนใหญ่ก็อาจพลาด กทพ.กำลังเตรียมโครงการก่อสร้างทางพิเศษยกระดับชั้นที่ 2 ดับเบิลเดค ระหว่างงามวงวาน พระราม 9 รวมถึงปรับปรุงระบบค่าผ่านทางด่วนให้เหลือไม่เกิน 50 บาทตลอดสาย โดยมีการเจรจากับเอกชนผู้รับสัมปทานทางด่วนในปัจจุบันเพื่อให้พวกเขาลงทุนในโครงการนี้รวมถึงขยายเวลาสัมปทานทางด่วนขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 ให้อีก 22 ปี 5 เดือน ซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งและนี่คือส่วนที่น่าทึ่งการลดค่าผ่านทางนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียวแต่มาพร้อมกับการพัฒนาระบบ อีซี่พาส ที่จะช่วยลดปัญหารถติดหน้าด่านอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่คำถามที่น่าสนใจคือ การลดค่าผ่านทางนี้จะส่งผลต่อการจราจรและสิ่งแวดล้อมอย่างไรในระยะยาว และคุณคิดว่าการลงทุนในโครงการทางด่วนชั้นที่ 2 นี้คุ้มค่าหรือไม่ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ